สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรคนเลี้ยงวัวทุกผู้ทุกคนนะคะมื้อนี้ช่วงเย็นค่ะพ่อแม่พี่น้องอยู่กับคอกบ้านๆเลี้ยงวัวพื้นเมืองนะคะนี่ค่ะ พอดีว่ามื้อนี้เนาะค่ะ แม่น้ำตาลเงินงัวแม่ลูกที่เฮาซื้อเข้ามาใหม่เนาะค่ะ พี่น้องมันเป็นสัตว์ค่ะมีอาการตั้งแต่เมื่อวานนี้ช่วงแลงเนาะค่ะมีอาการประมาณยามแลงมีน้ำเมือกไหลเต็มเลยเนาะค่ะแต่ว่าบ่ทันได้มีอาการปีนป่ายหรือว่าฮ้องหรือว่าอยากโค้มตัวอื่นค่ะมื้อนี้ยามเช้ามาเฮามาเบิ่งคอกงัวปกติยามเช้านี่ล่ะค่ะเห็นมันขึ้นโค้มลูกเนาะค่ะน้ำก็ไหลแฮงจั่งซี้ค่ะก็เลยช่วงแลงให้คุณหมอเพิ่นมาเบิ่งให้ว่าสิได้ผสมบ่เนาะค่ะพี่น้องอันนี้คือฝนกำลังสิตกค่ะจักคุณหมอสิได้มาให้ซ้ำบ่เนี่ยทางมันบ่ดีแหมค่ะอันนี้คือคือประมาณเกือบสิหกโมงเด้ค่ะพู้นน่ะค่ะเบิ่งท้องฟ้ามืดท้องฟ้าครึ้มเบิดแล้วค่ะเนี่ยทางมันบ่ดีนะพี่น้องถ้าสมมุติว่าฝนตกนี่ขี่รถบ่ได้เลยเดะเนี่ยค่ะเส้นเนี่ยมันมื่นมันเป็นทางขี้ดินจั่งซี้ค่ะหม้องหั้นก็เป็นคลองอันโพนนั่นน่ะค่ะเป็นคลองเดะน่ะพี่น้องเนี่ยค่ะคือฝนตกแรงนี่อันนี้ลูกงัวค่ะออกมาหากินหญ้าอยู่หน้าคอกน้อง เค เอฟ กับน้องไมโลค่ะอันนี้ลูกงัวตัวใหม่ที่เราได้เข้ามาเนาะค่ะลูกชายของน้องน้ำตาลเงินเนี่ยค่ะอันนี้ลูกตัวที่สองลูกตัวแรกเขานี่เขาได้ตัวแม่ขายแยกออกไปแล้วเนาะค่ะอันนี้ลูกตัวที่สองได้หนุ่มน้อยนี่ค่ะหนุ่มน้อยอายุประมาณสองเดือนอันนี้น้อง เค เอฟ เฮาผลงาน เค เอฟ สามหนึ่งค่ะลูกชายแม่หน้าดำเป็นตามาบ่ล่ะยายคุณหมออ่ะ
เอาแล้วว่าสิมาอยู่
เลาว่าสิมาอยู่ติเลาทับเลาทับให้พี่น้องอยู่บ่นะค่ะคุณหมอก็ได้นี่ค่ะเห็นเฮาถือกล้องก็สิตื่นแหน่เด้อค่ะงัวน้อยก็ได้ฝนคิดว่าบ่น่าสิตกแล้วล่ะพี่น้องเบิ่งลมมันแรงโพดพัดขี้ฝ้าสิไปไสเบิดแล้วพู้นมันอยู่เทิงโพดถ้ามันสิตกมันสิบ่เป็นจั่งซี้ค่ะขี้ฝ้ามันสิลงต่ำกว่านี้อันนี้มันอยู่สูงโพดพี่น้องอาจสิตกแต่ตกบ่แรงมันพัดหนีเบิดแล้วค่ะพู้นไปทางพู้นแล้วพี่น้องเบิ่งพู้นน่ะค่ะมืดเต็มท้องฟ้าก็บ่ลงมาให้ข้าวก็เริ่มตายแล้วเด้ค่ะบ้านนาโพแล้งหลายข้าวเริ่มตายแล้วนี่พี่น้องเบิ่งเปียง ยามแลงอยู่นา อันนี้ถ่าคุณหมอ มา มาเร็ว มาเร็ว เค เอฟ น้อง เค เอฟ ตั้งชื่อคือพ่อมันเนี่ยค่ะ มา อืม อืม โอ้คือรอแถละน่ะ ตัวนี้มันขี้ดื้อค่ะนี่ขึ้นโคมตาเขานี่ ขี้ดื้อคัก คุณหมอเพิ่นติดอีกคิวหนึ่งอยู่นะคะก็เลยบ่ได้มาเบิ่งให้เฮาง่ายเพิ่นว่าเพิ่นแล้วคิวพู้นล่ะค่ะเพิ่นจั่งค่อยสิได้มาเบิ่งให้เฮาพี่น้องอะพี่มา นี่ล่ะค่ะหนุ่มน้อยสองหนุ่มหยอกตะกันเหยียบผ้าด่างขาดเบิดเด้น่ะพี่น้องบ่ได้เอาผ้าด่างลงเลยค่ะ มันเหยียบ มันหยอกกันจั่งซี้ล่ะค่ะบัดนี้ก็เหยียบผ้าด่างเฮาขาดเบิดก็เลยเอาผ้าด่างขึ้น น้องไมโลชื่อก็คือตั้งมาแต่นำเพิ่นล่ะค่ะชื่อลูกงัวก็ตั้งมาแต่นำเพิ่นสีแดงดีทั้งสองตัวอยู่ค่ะหือหือเออ <laughs> แหนมือเลยพี่น้องเบิ่งแหนมือเลยค่ะว่างหันแหมเจ็บเลยบ่ค่อยได้ถ่ายทอดสดให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ส่วนใหญ่ก็ถ้ามาทุ่งเราก็ฟ้าวมื้อนี้คือท่าคุณหมอค่ะก็เลยได้ถ่ายทอดสดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแต่ว่าก็เป็นช่วงเวลาที่พ่อแม่พี่น้องบ่ได้ค่อยเบิ่งดอกค่ะยามนี้ถ่ายทอดสดอยู่นี่ก็บ่ทันได้มีคนเบิ่งเดะนี่ค่ะก็ลงไว้ให้พ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งย้อนหลังเอา อันนี้ขี้งัวให้ไว้ พี่น้องเพิ่นมาขอเนาะค่ะบ่ได้ขายดอกค่ะคอกเนี่ยให้แต่พี่น้อง ผู้ใดมาขอก็ให้นี่ค่ะ นี่แม่นี่นี่ก่อนหน้านี้บ่ได้มายี่สิบห้าคะแนนเนี่ยค่ะ ที่เราเอาตัวผู้น้อยไปแลกแหมค่ะ ถ้าผู้ใดจำได้เนาะเอาผู้น้อยเราสองตัวไปแลกเอาตัวนี้ แต่ว่าเพิ่นตีราคาให้ยี่สิบห้าคะแนนน่ะพี่น้อง ตอนนี้มันผสมผ่านรอบแรกเป็นที่เรียบร้อย ผ่านรอบไปวังวันที่สิบเก้าวังหันล่ะค่ะ ผ่านรอบแรกไปแล้ว คืองัวตัวนี้ถ้ามันเป็นสัดมันเป็นแฮงรอบนี้มันบ่เป็นสัดมันก็ก็ผ่านเนี่ยค่ะ ผ่านรอบไปเมื่อวานนี่แหละพี่น้องก็เดี๋ยวเราต้องรอเบิ่งเนาะค่ะ รอเบิ่งรอบสองรอบสามรอบที่สองรอบที่สามถ้าเกิดว่ามันบ่เป็นสัดเนี่ยค่ะ มันก็เราก็ก็มีแนวโน้มว่ามันสิติดล่ะพี่น้อง แต่ว่ารอบที่สองเราผสมไปนี่เป็นการผสมโต พอดีว่าคอกถัดกันคอกข้างๆกันเพิ่นเอาโตมาผสม ขี่รถสากก็เลยได้เอิ้นเพิ่นเลยเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยได้มาผสมให้เลยได้เอาโตผสมเนี่ยค่ะ โตผสมก็เป็นพ่อพันธุ์บราห์มันล่ะค่ะ เป็นพ่อพันธุ์บราห์มัน เพิ่นก็ว่าเพิ่นเอาออกมาแต่ฟาร์มก็บ่ได้มีใบมีหยังให้ดอกค่ะก็บ่แม่นว่าพ่อพันธุ์ดังเนาะค่ะก็เป็นการผสมโต พ่อแม่พี่น้องทางบ้านหลายๆคนที่ประสบปัญหากับการผสมยากจั่งซี้ค่ะ การผสมโตก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ถือได้ว่าตอบโจทย์การผสมงัวยากเลย ก็สิมีคอกแถวบ้านอีกคอกหนึ่งคือกันค่ะ ที่เพิ่นผสมตั้งแต่โตเลยค่ะ เพิ่นบอกว่ามันบ่เสียเวลาดีเนาะค่ะ ผสมชัวร์ทุกรอบ เพราะว่างัวเนี่ยเวลามันเป็นสัดตัวผู้เขาสิจับสัดงัวตัวแม่ได้ดีกว่าเราอีก เพราะว่าถ้างัวมันบ่เป็นสัดมันสิบ่ยอมให้อีกโตขึ้นเนาะค่ะพี่น้อง ก็ดี บ่เสียเวลาผสมค่ะ แต่ว่าตัวลูกงัวก็อาจสิ อาจสิบ่ถึงกับพวกพ่อพันธุ์ดังๆ เพราะว่าเราบ่ได้ผสมหลอดหรือว่าผสมงัวนอกจั่งซี้ค่ะ มันก็แล้วแต่ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็บ่ได้ซีเรียสเรื่องสายพันธุ์ เพิ่นก็ว่าแต่ให้มันได้ลูก ผสมง่ายได้ลูกจั่งซี้ค่ะ ก็เฮ็ดกำไรได้ไว อันนั้นก็แนวคิดของคอกข้างข้างกันเนาะค่ะ เพิ่นก็คิดของเพิ่นแบบนั้น เพิ่นว่าช่วงหลังหลังนี่งัวมันผสมหลอดยากโพด เราก็บ่แน่ใจเนาะว่าปัจจัยในการผสมยากอันเนี้ยมันคืองัวเราหรือว่ามันคือน้ำเชื้อหรือว่ามันคือปัจจัยการจับสัดหลายหลายอย่างจั่งซี้ค่ะ เพิ่นก็เลยผสมตั้งแต่โตเลยค่ะ ช่วงหลังหลังมา อันนี้แม่หน้าดำเรา มื้อประมาณสามมื้อก่อนเนี่ยค่ะ เป็นยางติดท้ายแล้ว ยางติดท้ายติดเครื่องเพศ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวนับรอบ รอบหน้าเนี่ยค่ะ คิดว่าน่าสิขึ้นคือกัน คิดว่าน่าจะเป็นสัดคือกันเนาะค่ะ งัวเวลาเราเลี้ยงนี่ดีอย่างหนึ่งเด้อค่ะ ถ้าเกิดว่ามีตัวใดตัวหนึ่งในคอกเป็นสัดเนี่ยค่ะ มันได้กลิ่นกัน มันได้กลิ่น เพราะว่างัวมันจะมีฮอร์โมนมีหยังของมันคือจั่งคนนี่ล่ะค่ะ เวลามันอยู่นำกันอยู่ใกล้กัน มันก็สิเฮ็ดให้อีกตัวเนี่ยค่ะ เป็นสัดได้นำคือกัน สมบูรณ์ได้นำคือกันเนาะค่ะ ได้กลิ่นฮอร์โมนได้หยังนำกันเองจั่งซี้ค่ะพี่น้อง ก็เหลือสองตัวล่ะค่ะ เหลือตัวแม่หน้าดำ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ได้มาใหม่ล่ะพี่น้องที่เนี่ยล่ะค่ะ ที่รอผสมมื้อนี้แหละ แต่ว่าหมอเพิ่นสิมาให้เราได้บ่ เดี๋ยวเราท่าอีกจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้นี่คือลมแรงโพด นี่จ้ะพี่น้อง แม่ท้องพูนแหน่อ้วนแล้วค่ะอ้วนแล้วอ้วนแล้ว เป็นแผลลำปีเป็นหยังว่าแต่มันอ้วนขึ้นก็เป็นสิหายสิหยังเองเด้ค่ะนี่ เบิ่งเปียง แม่ท้องพูนมันเป็นงัวหู เครื่องเพศ เครื่องเพศดำเนาะค่ะ ดำครบเครื่องบดครบเครื่องล่ะพี่น้อง แดงดีคือกันค่ะ ตัวใหญ่ดีคือกัน เดี๋ยวให้มันช่วงเขาปล่อย มันก็น่าสิอ้วนเต็มกว่านี้นะคะ นี่ค่ะ พี่น้องเบิ่งเบิ่งอันเอามาหยังหอดสองขาล่ะนาง พี่น้องเบิ่งนี่ มันเอาเข่ามาหยังหอดสองขาสันเดะตัวอื่นเขาก็จั่งยืนกินข้างนอกได้ อันเจ้าของไปยังค่อยเอาขาเขามาเหยียบหญ้าบัดทีเนี่ย นี่ค่ะ ก็อ้วนดีคือกันไคเติบงัวมันกินบ่เลือกนะพี่น้องเบิ่ง กินดีแน่ทุกโต มันเลยอ้วนไว งัวคอกนี้ถ้าตัวใดเลือกหญ้านี่คือสิบ่ได้หยังกินหรอกค่ะ ผู้เลี้ยงเพิ่นส่วนใหญ่เพิ่นหาหญ้าธรรมชาติ หญ้าปลูกก็สิฮอดยามตัดก็ค่อยสิได้ตัดให้กินหญ้าปลูกเราบ่หลายค่ะ แม่ทองพูน นี่ค่ะ ช่วงเอามาใหม่แผลลำปีเพิ่นชัดเด้พี่น้อง บัดนี้มันอ้วน เป็นแผลเป็นหยังก็เลยหาย หายขึ้นดีขึ้นเนาะค่ะ ผิวหนังก็ดีขึ้นหลายเลย หลังก็เต็มดีเด้ค่ะพุ่นน่ะเบิ่งเปียงพี่น้อง อ้วนไวจังว่าค่ะงัวตัวนี้ อ้วนเร็ว เอามาเลี้ยงอาทิตย์เดียวก็เป็นสัด แต่ว่ารอบแรกเราผสมไปมันบ่ติด รอบสองก็ผสมโตเรียบร้อย เสร็จบักก้องน่อง สงสัยเพิ่นอยากได้ผัวเด้นี่พี่น้อง ตั้งแต่ผสมโต คือกว่าบัดนะค่ะ นี่ เบิ่งท้ายมัน นี่ค่ะ นมก็ดีค่ะบ่มีติ่ง เล็บก็ดี สวงบ่สุดหน้าบ่แด่น โบดครบเครื่อง ลูกกระทบ งัวหู นี่ค่ะ เบิ่งคอก อู้สะออนคนเลี้ยงงัวเด้ค่ะ มันหลายมากมักดอกเลี้ยงงัวเบิ่งเพิ่นเก็บแปลนเอิดเติดเปียงนี่ เก็บอย่างแปลนอย่างดีเลยค่ะ เก็บแปลนดีมีเท่านี้ นี่ พู้นน่ะค่ะ เก็บทุกคอก ถึกเสาร์อาทิตย์นำแล้วค่ะ ฝุ่นเพิ่นก็ให้ไว้เด้ค่ะ ฝุ่นก็บ่ได้ขายจักเที่ยดอกพี่น้อง ให้แต่พี่น้องนำกันนี่ล่ะค่ะ ห่าลางเที่ยก็ไปเอาหญ้าสวนเพิ่นแหน่ ก็ให้ อันนี้ อั่น ผู้เลี้ยงเพิ่นมัดเคราไว้ค่ะ ห่าหมอมาผสมได้ผสมเลย มันสิค่ำ นี่ล่ะค่ะตัวใหม่ แม่ทองพูน อืม เบิ่งเอา นี่จ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็กินขึ้นสวงดีแท้ค่ะ ตัวใหญ่ แต่ว่ามันก็สิลายแหน่ แต่ว่ามันตัวใหญ่ ตัวใหญ่แล้วก็งัวมันลึก งัวมันโพน นี่ค่ะ เราว่าตัวนี้ใหญ่นี่ใหญ่กว่าตัวนี้เด้พี่น้องนี่ ตัวนี้แม่เขายาวนี่ใหญ่คือกัน มาเห็นตัวนี้ใหญ่กว่าเนาะค่ะ แต่ว่าตัวเนี่ยมันสิเลือดสูงแน่แล้ว แม่น้ำตาลเงิน เนี่ยค่ะ แต่ว่าหัวมันก็แดงดี แต่ว่าโตมันก็สิลายแหน่ โตลาย แต่ว่าลูกมันก็แดงดีนะคะ ลูกมันก็ลายน้อยๆ ลูกมันลายนี่ ฝนลงเม็ดแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ เบิ่ง นี่แม่ตัวใดมาใหม่เฮา ฝนลงเม็ดแล้วค่ะ อื้อ พู้นน่ะ เบิ่งงัวหน่อย มาเด้อ บอ บ่ โอ้ยฝนตกแล้วค่ะฝนตกแล้วมาเร็วคอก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 คุณนะค่ะโดดจากกิโลมาแล้วคอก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  คุณนะค่ะ ฝนตกมันตื่นฝน ฝนตกค่ะฝนตก แม่บัดที่นี่ฝนตกแล้ว ได้ผสมบ่บัว พี่น้อง ฝนตกแล้วจ้า ฝนตกแล้วนะคะ โอ้ยอยากล้ำให้ฝนเด้บัดที่เนี่ยอยากสิล้ำให้ฝนค่ะฝนตก เข่าตายเบิดแล้ว สัวสิตกได้ฝนก็ได้ มาเด้อขวัญเอ้ยบัดนี้ฝนตกค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามารับชมค่ะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้คนเลี้ยงวัวทุกผู้ทุกคนค่ะสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ